ผมปิดเหินให้
หลังซ้ายยิงแล้วใช่ไหมผมเหมือนเห็น นั่นแหละ
ลองเช็คดูครับ
ฮัลโหล
ใครยิงล้อ
มันได้ล้อมันมันได้ล้อหนึ่งไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ได้
ใครยิงล้อผมอ่ะ
เทค
หลัง
ไม่
สองคูณ
ซ้าย
ทิกสองคูณสองไงพี่
สองพี่
อ่า
ลงมาลงมา
โอเคโอเค
ลงลงลง
ครับ โอ้นี่คือพริบตากระดกกระเดกเลยนะพี่ปกติปกติ นี่รอรอซิมก่อนเปล่ารอซิมก่อนไหมพี่
ไม่ไปเลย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 
หลังซ้ายขวาหรือซ้ายวะ
ร้านหรู
ล้อระเบิดแล้วล้อหนึ่ง
อยู่ข้างใน ออกไฮเวย์ว่าง ผมตามอยู่ ลงข้างล่าง
โอ้ยโทษโทษโทษ
ขอโทษครับ
อุ้ย
หลังซ้ายแตก เหลือหน้าซ้าย
หมุนแล้วอะ ลงล่างสุดครับ เข้าปั๊ม
ตาม ตัวปั๊ม
เหลือแค่หน้าซ้ายใช่ไหม
ผมดักผมดัก ชนเสา
หมดหมดแล้วนี่ใช่ไหม
เหลือหน้าซ้าย
หน้าซ้ายแตกแล้วหน้าซ้ายแตกแล้ว
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ระเบิดหมดแล้วใช่ไหม
เอ้ยหรอครับ
คว่ำคว่ำ
อ้อย ไอ้เต็ม
บึ้มบัมซัมเบ้ ไอ้ตายเด็ก
ลงด้วยครับ
ลงมาลงมา
คนลงด้วยครับ
ไม่ดักผมไม่ติด
ไอ้ตายเดี๋ยวไม่น่ามาเล่นมุมนี้เลยอ่ะ
ลงมาลงมา
ลงรถลงรถ
ใส่กุญแจมือเลยครับ
ไม่ต้องยึดรถพี่ถือว่าช่วยๆกัน
โอ
ผมไม่ได้ขับเก่งอะไรหรอก
้ มึงนี่โง่ไอ้เหี้ยจอนนี่ถ้าขับโอ้ไม่พาเกมหรอก โอ้
เดี๋ยวผมเช็ครถ
ครับพี่ไม่ต้องยึดก็ได้พี่ไปตั้งวันนี้แหละ
ไปไหมนะ ไปอีกทีนะ
ลงไงวะเนี่ย
เสร็จแล้วพี่
ไงอะไงอะ
เฉียงขึ้นปีนพี่เออสวย คุ้มด้วยพี่คุ้มรถด้วยอ่า เมื่อกี้มากี่คนนะพี่ทั้งสนอ
ห้าคัน
โอ้โห
สนุกดีนะพี่
ไม่ผมผมพลาดแล้วไงผมมาเล่นโซนนี้ไง
ใช่
โซนนี้ทางมันถึง
โดนยิงเร็วด้วยล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามันโดนล้อหลังอะมันมันสะบัดเลย
ใช่ใช่
ขอยืมมือ
จะเล่นหืนแต่ขี้เกียจ เอเต้
มึงแม่ง
นานานา นานา
ของกลางในตัว
นา
เป็นหนี แบบสมรู้ร่วมคิด
มี
คดีร่วม
มีมีปูนถุงหนึ่งเนี่ยที่กิฟให้ใช่ไหม
เอ้ยใช่ไม่ใช่ครับ
พี่ลำตุ๋ย
ฮัลโหล
ว่าไง
ไหนยิง taser หน้าหน้าโรงพักอ่ะ
นา นานา
เขาดื้อเว้ยเขาไม่เข้าวอคนไม่เข้าวอต้องโดนอย่างนี้เข้าใจ
ออก
เมื่อกี้เขา
ข่าวเลยพ่อหนุ่มสุดหล่อสองคนได้โดนจับ
กิฟปูนให้ใครนะ
ญี่ปุ่นถ้าตำรวจอ่ะคนไหนอ่ะ
ทำอันนี้
กี่ถุงนะ
อะไรบ้างครับ
หนึ่งถุง
มีมีมีปูนที่ที่เขากิฟให้เท่าไหร่นะกี่ถุงนะ
หลบหนีสามพันแล้วก็ปูนหนึ่งถุง
คนนู้นไม่มีของ
ใช่ใช่
สองคูณสอง
คูณสองครับ
ปูนหลบหนี
เฮ้ยเราที่เอาทุกข้อหาเลยเนาะ
อ้าว
เดี๋ยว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 สบอย
หลบหนีก็หกพันนะเขาคูณสอง
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็เป็นยี่สิบ
ก็ปูน
ยี่สิบสามสิบนาทีครับ
ใช่ใช่เป็นเท่าไหร่ว่าแปดพันแล้วก็อ่า
สามสิบนาที
สามสิบนาทีใช่ใช่
คูณสองเวลา
ขออนุญาตใส่บิล
ครับฮัลโหลขอเรียกทนายได้ไหมครับ
ไม่มีครับเราไม่มีทนายให้ครับ
ไม่ผมผมนี่ทนาย
เฮ้ยพอดีสอนอช่วงนี้มันเคสเยอะครับ
อ๋อนี่ครับ
ไปแล้วไปพักก่อน
มันมันดีนะครับ มันดี
มันดีถ้ามึงไม่โง่
ส่วนเวลาเป็นสามสิบนาทีนะ
จอนนี่
ผิดลายเองครับ พี่
โง่ไง
ผู้ต้องหาบอกอยากได้สักห้าสิบนาทีใช่ไหม
ฮะ
ฮะ ฮะ
ไม่มี
โอ้
ถ้า
ไม่ตายแต่นี่จะยัดข้อกล่าวหาฉันเลย
โคตรมัน ถ้าไม่ติดว่ากระตุกมันกว่านี้อีก
เออโคตร จอนนี่ไม่โง่นะ
ไป แล้ว
ถ้าจอนนี่ไม่โง่นะ
ห้าสิบนาทีใช่ปะโอเค
ฮะ
สามสิบสามสิบ
เฮ้ยใครบอกห้าสิบใครบอกห้าสิ
ไอ้สมตุ๋ย
ตีบอกอยากได้ข้อหาคูณสี่ อาตีบอกอยากได้ข้อหาคูณสิบ เดี๋ยวไปเลยก็ได้นะไม่ต้องปลดกุญแจมือนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปปลดให้เอง
ตัวเองทำไมพี่
กูอยากอะไรมันก็ได้อยู่ดี
ก็ให้มันแหกนะ
มันแหกไง
ถ้ามันแหกมันจะได้ไม่ต้องบ่นติดนาน
ไหมล่ะ จี พี เอส ติดตามคนที่ติดคุกอยู่อ่ะ
ไม่ได้โอมังกรเกิน แล้วก็จะแหกมาเพื่ออะไรอะพี่
อ๋อ
ต้องมีไงเหมือนต้องมีตวน ก็เหมือนเหมือนเรือนจำไงคุกใหญ่ก็ชีวิตจริงก็
เราก็ก็คือถ้าเกิดออกมาแล้วทำอีกแล้วจับได้ใช่ไหม
เองไปทำเองไปทำเอง
อุ้ย เราเราเราแค่เช็คเวลาเขาว่าเขายังเหลือเท่าไหร่ แล้วมันอออัด